ความสัมพันธ์ของเขากับมือที่สาม จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ นับจากวันนี้ไปจนถึงสิ้นปี คือเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะ ความสัมพันธ์ของเขา มันจะเป็นยังไงต่อไป กับคนที่เขา ดึงไว้ในชีวิต มือที่สามหรืออะไรประมาณนี้ ขึ้นไพ่พระศิวะค่ะ นะ แล้วก็ขึ้นเป็นเทพธิดาพระจันทร์ เทพบุตรยุติธรรมนะคะ พอเทพบุตรยุติธรรมเนี่ย มันเป็นไพ่คันชั่งใช่ไหม มันก็คือยังไม่มีคำตอบ เพราะมันเกิดการตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่ นะ ถือคันชั่งต้องมีอยู่สองอย่างเสมอในการตัดสินใจ มันจึงต้องมีใบปิดจบมาให้อีกใบหนึ่ง เปิดครั้งนี้จึงเป็นสี่ใบนะคะ อธิบายแบบนี้ค่ะ ในความสัมพันธ์เนี้ย ถามว่าเขากับมือที่สามมันจะเป็นยังไงต่อไปจากวันนี้ไปจนถึงสิ้นปี ที่แม่หมอเห็นแม่หมอไม่แน่ใจนะ ว่าคนทั้งสองคนเนี่ยมันทำอะไรร่วมกันนะ เพราะมันขึ้นเป็นเทพธิดาพระจันทร์ นั่นหมายถึงว่าหนึ่งมันทำงานร่วมกันไหม สองมันไปหัวอะไรกันหรือเปล่า หรือทำอะไรกันหรือเปล่า แต่ต้องมีอะไรที่ทำร่วมกันเนาะ เพราะมันเราถามถึงเรื่องความสัมพันธ์คู่ค่ะ เขาเนี่ยใกล้จะทำอะไรบางอย่างสำเร็จแล้วล่ะ แต่เหมือนกับว่าพอสิ่งนั้นสำเร็จปุ๊บพระศิวะขึ้น นั่นหมายถึงว่าอาจจะทำงานร่วมกันจบงานนี้แล้วเหมือนกับพอประสบความสำเร็จในงานนี้ ก็จะเกิดการตัดจบกันไหม คือเหมือนกับเคลียร์จบกันไหม เพราะท้ายที่สุดมันเป็นไพ่สัจธรรมเห็นไหมคะ เกิดขึ้นตั้งอยู่แตกสลายระดับไปประมาณนี้นะ